ตลาดมื้อนี้คนหลายอยู่ค่ะ แน่นหนาอยู่ เออเยอะเยอะเยอะ มีอีหยังแน่หลายอย่างเด้พี่น้อง มีจากปลาจากซี่จากยั่งก็มาขายค่ะ ประเภทปลาต่างๆ ปลาจากยั่ง แล้วก็มีผัก ผักจากบ้านเฮา พี่น้อง ขายหยังบุกำลังห้องขายอยู่ค่ะ ราคาถูกๆพะนะ มีลอตเตอรี่พร้อมพี่น้อง นะคะ ตัวละห้าบาทปะนะไปย่างไปเบิ่งไกลๆกันนะพี่น้องแม่นหยังเอาปลาขายปลา ปลาแม่น้ำย่างก่อน
ลูกน้องติดโควิดมาบ่ได้
บ่ค่ะอันอันนั้นแม่นหยังเนาะค่ะ
ไข่ปลา
ไข่ปลาจ้า
ไข่ปลา
แซ่บ
อืม
มันเอาตากเบือน
เพิ่นขายจังไดผู้ไข่ปลา
ไข่ปลาบอกคะ ร้อยสาวค่ะโลละร้อยสาว
อืม
ไข่ปลา
ไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลาโลละร้อยเก้า
ยังขึ้นมีเราซ่องยัง
อันนี้อันนี้ถ่ายคลิปค่ะ
บาท
อืม
เอาทอนจักบาทเออ
ถ่ายเบิ่งอันนี้ปลาแม่น้ำยั่งเด่นเนาะปลายั่งเด่นนี่เนาะ
เอา
เที่ยว
จ้ะ
อืมปลาเขาใหญ่
อันนี้ปลาขาวใหญ่ ปลาตะเพียนบ่แม่นปลาตะเพียนบ่
อืม
ปลาตะเพียน
ก็ ก็ก็ซื้อหรอกนี่จะไม่เวทถุงละหกสิบบาทนี่
อันนี้เพิ่นมาจากพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาจากทางยั่งกับพี่น้อง
ไปซื้อเอาไปหนึ่งรอบมึงอ่ะ ครับมันแซ่บปลาสมนี่
มาพี่เจ้าจะไปยืนบังพี่มาใส่ถุงอันนี้ให้เพิ่นบัว
เอาอยู่ทางโคกก็ได้กินปลายั่งเนาะเพิ่
แม่นอ่ะ
แหม
นนำขึ้นมาให้
นั่น
โคก ว่า เดี๋ยวแบบเพิ่นเฮ็ดให้เลยก็ได้ อืม
ปลาย่างเล่นเนาะ
ปลายั่งค่ะปลายั่ง
เดี๋ยวข่อยเอาไข่ปลาให้ตาตานี่ก็แล้วค่ะ
อันนี้เป็นปลาสดแต่ แข็ง
ซ้อนเจ้าก็บ่มีเนาะ
เฮ้ยจะไปเอาซ้อนจังได
ไข่ปลานี่เป็นไข่ปลาหยังเนาะแม่ค่ะ
ไข่ปลาอันนี้ล่ะค่ะนี่
ปลาก็เนี่ย
เออปลาคั่วออกมาเนี่ยสิ
อันอันนี้นี่นี่นี่นั่นนั่น
ผสมกัน
มันบ่ได้เท่านั้นเหมือนยี่สิบ
ไปหมก
โอ้
ใส่ผักอีตูเด้อ
มันก็ได้หน่อยเท่าไหร่
โอ้ยกะหน่อยนั่นล่ะน้อยยี่สิบบาท
หมกใส่ผักอีตูเด้อหอมหอมใส่บักพริก
อือ มกให้คนป่วยให้คนป่วยแล้วมึงว่าเอาไข่ปลาไม่หมก
สดเข้าไป อืมออกขมขมมันมันเนาะ
กะมันกะโลหนึ่งร้อยกว่าบาทเนาะพอ
อืม
จักสิว่าจังได
ผสมอันขี้ปลาน้ำผสมไข่น้ำ
ซ้ำนี่ล่ะ
อ่า
เอาใส่ถุงนี่รถนี่
กินมาหลายดอกก้นป่วย
อืม
ปลาขาว
กินบ่อิ่มคือเฮาได้ติ
อืมแม่นอยู่
ใส่ถุงแล้วก็แซ่บ
บัวนี่ไหลบัว
ตุ่มปลาตอง โอ้ จองในเด้อมือนี่เด้อไหลบัว
จ้า
มือนั้นบ่ท่านข้าจะเว้า อืมข้าจะเว้า ส้มปลาส้มปลาขาว
นี่แต่งามๆด้วยเหมือน
ส้ม ส้มขี้ปลาบ่นั่น
แม่นค่ะ ทั้งขี่ทั้งไข่
โอ้ยทั้งขี้ทั้งไข่ก็สิแม่นซุ่มนั่นล่ะเนาะ
เพราะว่าคันคันเอาตะไคร้ก็จะผลว่าอยากได้ผมผมจักหน่อย
เป็นตะเปรี้ยวปากดีแต่พี่น้อง ส้มขี้ปลาอันนี้ส้มขี้ปลาพี่น้องถุงเท่าใดแม่ค่ะ
สิบบาทจ้า
ถุงละสิบบาท ไหลบัวนี่จักบาท
สิบบาทเหมือนกันค่ะ
โอ้ยบางเนี่ยไหลบัวอันเขาเจ้าตำ ตำไหลบัวแม่มึงเนี่ยพี่น้อง อันละสิบบาท ละ เอาไปแกงกระเสียบเนาะ
แกงส้ม
นี่เอาสองอันนี่เด้อ
แกงส้มตำก็ได้ตัว
โอ้ยตายตายตายบางเนี่ยพี่น้องไปตำแซ่บขนาดเด้ มัดละสิบบาทมันบักไง
สิบบาทเอายากๆเขาเจ้าก็มาขายให้
ไง ไหลบัวเอายาก
มันก็จะต้องในมุดน้ำอยู่
คันมันคันมันเอิ้นธรรมดาเอิ้นแหนงบ่เอิ้นจังใด
ต้นมันสิยกกระโดง
ฮะ
ใบมันสิยกไปบัดนี้มันออกไปนี่มันก็สิแทง
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันก็ขาวคือเก่าอยู่ในนั้น
ไหลบัวที่เขากินดีๆนะพี่น้องมึงเนี่ยสิเขาจะไปตำกินดีๆมัดละสิบบาทมันนี่มึงเนี่ย
หรือเสือ
ตลาดก็บ่แม่นมีแต่แนวอยู่แนวกินเด้พี่น้อง มีหอดแนวเสี่ยงโชคนำ ถ้าโชคดีมาเด้อ มาเสี่ยงโชคเบิงบ่แน่เด้คนเนาะ
จ้า
อยู่ดีๆนั่งย่างธรรมดาอาจสิเป็นเศรษฐีขึ้นมา
เลี้ยงงามๆก่อนบัดทากเพิ่นสั่ง
ทันทีทันใด จ้าคันสนใจก็มาค่ะตลาดนัดบ้านนาแพงค่ะ แถวนี้ละมาซื้อ เต็มเลยค่ะ
เข้ากล้องเลย
อืม
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังไล่
มามาเข้ากล้องเด้อ
อ่า
อืม นี่ค่ะหลายตัว
เออ
หลายตัว
มาเร็วเร็วเร็วคนกำลังไล่เจ้าเจ้าดึงพอดีเลย
อืม เออ มันจังหูจักว่าซื้อตัวใดเนาะจังหูจักว่าซื้อตัวใด
เจ้าสิเอาตัวไหนเจ้าดึงพอดี เออกระจ้างแม่น้ำหนึ่ง
เอาบ่เกี่ยวดอกอันนี้บ่ถือดอกจังอันนี้ถือ
อันนี้บ่ถือ
อันนี้ถือกฎหมายคืออย่างหนึ่ง
แม่น
อืม
แม่น้ำหนึ่งบ่ได้ออกมาง่ายดอกติดคุกประมาณเดือนหนึงนี่แหละ
หกสองมีบ่ หกสองมีบ่
บ่จ้า
เรียกดังบ่หกสอง
มีแต่หกหกสองหกหกจ้า
หกสองบ่ดัง
เลขเงี้ยนนั่นเด้เงี้ยน
อ่ามันสองหกมันดังน้ำเงี้ยนี่ล่ะพัง
อืมเงี้ยนพัง
เงี้ยนไผ
นี่นี่คือกัน
มีบ่หกสอง
บ้านเลขที่ สองหก สองหกไปหมดนะบ้านเลขที่
เออนั่นไง
นี่จ้า
หกสองมาหกสองมา รางวัลที่หนึ่งเด้น่ะนะ อืมหกสอง
สองใบ
มีบ่นี่
สาม
บ่ครับบ่มี มีแต่เจ็ดสอง
เสียงโทรศัพท์ไปเนาะถามหาห้าศูนย์ห้า
โอ้เอ็น อืม อ่ะก่อนสิไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็เสี่ยงโชคซะก่อนพี่น้อง นี่ค่ะเลี้ยงใส่ลายอยู่นี่เป็นแผงอยู่นี่ เสี่ยงโชคจักหน่อย ฮะ ลาบก็มีพุ่นลาบเป็ดทางพุ่น แม่นค่ะ อันนี้โชคลาภอันพุ่นลาบเป็ดทางพุ่น อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกค่ะกิโลละ แปดสิบบาท ปลาหมึกใหญ่ อันนี้ปลาทูสด อันนี้กิโลหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นค่ะถุงนั่นกิโลหนึ่ง
กิโลหกสิบบาทพี่น้องตัวบักใหญ่
กิโลละหก
จ้ะ หกสิบบาทหนึ่งกิโล โอ้คันเป็นถุงนี่
ถุงละห้าสิบจ้ะตัวนี้มันสิอยู่เจ็ดขีดแม่น
ไม่ไม่ถึงโล โอ้ต่อกิโลก็หกสิบบาท โลหกสิบบาทพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักหอย หอยหอยต้ม หอยเชอรี่เนาะ
หอยเชอรี่ส้ม
หอยเชอรี่ต้มถุงละห้าสิบบาท เอาไปตำไหลบัวพี่น้อง ขนมต่อมา ปอเปียะ
คนมาในทางเดียวกัน
คนมาแต่ทางใดแม่ค่ะ
คนอยู่ทางไหนวะตี
แม่ค่ะเพิ่นมาแต่ทางใด
บ้านน้องใหญ่
บ้านหนองใหญ่ บ้านหนองใหญ่บ่แม่นบ้านกูแค้นบ่เนาะนี่เนาะ อันอันนี้เขาเอิ้นขนมหยังก่อน
น้ำต้ม
ขนมต้ม
ถุงละสิบบาทจ้ะ
อืม ขนมต้ม
นี่อันนี้มันแซ่บไปซิมอยู่เมื่อนี้
แล้วก็มีอัน
อันนี้
ข้าว
ข้าว
ข้าวหมาก
หวาน
หมาก
นางเล็ก
ข้าวหมากเขาเรียกข้าวหวาน
ข้าวหวาน
ข้าวหวานข้าว
ข้าวหวาน
ข้าวหวาน
หวานเนาะ
อันเดียวกันนั่นล่ะ
ข้าวหวานข้าวหมากปกตินี่
จ้าแล้วก็นางเล็กปอเปียะ
ปกตินี่เขาจะเอาใบตองห่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้
ซุมือแม่ว่าเอาแล้วมันหายาก ไปตองทั้งมันเหียน้ำไหลน้ำหวานออก
อืม
แต่ว่าก็ลองถุงอยู่ดอกแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยใส่แต่กล่อง
พัฒนามาเป็นกระปุกพี่น้อง อืม
ไปขายพูนลพบุรีก็มีแต่กล่องอย่างเดียว
ซิมได้บ่ล่ะ
อืม
ไหน
เอามาซิมมันกันไหน
แม่ค้ามาจากบ้านใดก่อนแม่ค้า
นี่แต่อาเซียมยังกับ ฮะ
มาจากบ้านใดก่อน
นี่เราถามอายเสียง
มาจากทางนศีนวล
อ๋อ นาตีนวล
อันนั้นสินวลนี่อายเป็นรุ่นเป็นอาย
เออ อันนี้อันนี้เฮ็ดจนเชี่ยวชาญเหรอติ
แม่นอยู่จ้าขายสิบขายสามสิบปี
โอ้พี่น้องเพิ่นขายสามสิบปี
ลูกดำบัน
เออ
ตั้งตั้งแต่กี้ใส่ใบตอง
มึงเด้อแม่สิว่าฟังไปนครปฐมสุพรรณอ่างทองลพบุรี
อืม
ถุงละจักบาทนี่ถุงละยี่สิบ เอาโลดหน้าแม่ไปให้
เอาเอาข้าวหวานนี่สอง แล้วก็เอา
เอาสามตัวยี่สิบโลด
จ้ะอันอันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
อันขนมต้มสิบไข่หงยี่สิบ
ขนมต้ม ขนมต้ม
ยายทอนเงินแหม จ้า
<laughs> ชื่อว่าอะไรตรง
หือ ทอนตัวใดเลยเก็บ ทอนแปดสิบ
เอาไปแล้วย่ามกินบ่หูจัก
บ่มีเงินน้อยดิบัน
ข้าวนมต้ม
ไม่ลอยเดียวให้มึง
อืมขนมต้ม ขนมต้มเป็นหนึ่ง
น่าไปซื้อร้านอื่นถ้าเกิน
ปอเปียะ
เอาแม่เบิดเหรอเงินทอน น่าเอาแบบใดเกาะ มันมีจอนไม่ได้
ข้าวข้าวหมากข้าวหวาน
อืม
สามอันยี่สิบบาท
จ้า
ครับ
ผัดอันหนึงนี่
อันหนึ่งสิบบาท
อันหนึ่งอันละสิบบาท
อันละสิบบาท
อ่า
ถ้าอันหนึงที่กระปุกหนึ่งนี่พี่น้องกระปุกหนึ่ง
ครับ อันเอายี่สิบบาทก็ เสียสามอัน
จ้ะ
เอาว่ามีซ่อนจะบอก
กระปุกหนึ่งสิบบาทกันสามกระปุกนี่ยี่สิบบาท
อืม ว่าได้ไปซื้อภาษาทอนพลาสติกได้ได้หรอก
ไอ้เพิ่นมารีวิว
อ่า
เออมีหลายบ่แม่ขอซื้อเนี่ยจะหาบาท
กิน ออก
เนี่ย อันนี้หวานซื้อ
ข้าวหมากข้าวหวานข้าวหมากหรือข้าวหวาน
พอมาขหวาน อืมแซ่บแซ่
แซ่บอ
กระปุกละ
บแซ่บ
ยู่ดีเนาะคืนเดียวก็แซ่บ
สิบบาท
ครับ
บ่
อันอันนี้เฮ็ดมาแล้วคืนหนึ่งบ่
จ้า
อ่าคืนหนึ่งก็แซ่บ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
มันก็ได้คืนเดียว
สุดยอดแม่นบ่
สุดยอด
เป็นตะซื้อพี่น้องราคาถือความ
ครับ
แม่น
มาอุดหนุนได้อยู่ตลาดนี่ล่ะ ตลาดนัดบ้านนาแพงนี่ล่ะค่ะ ฮวก พี่น้อง ซื้อไปกินได้สมัยทุกมื้อได้บ่ได้ไปสอนยาก มีอยู่นี่เลยมีบริการใส่ขี้ให้นำขายจังใดค่ะฮวก ขายจังใด
หวกสดน่ะขีดละยี่สิบบาท
ขีดละยี่สิบบาทกิโลละสองร้อยเนาะ แม่น คือพ่อเฮาไปหาตะกี้เนาะหาลำบากหายาก เดี๋ยวนี้บ่ยาก
ตะกี้ตะกี้หากินได้อยู่
ทุกมื้อมันบ่มีแล้วล่ะมันต้องเลี้ยง
หมดแล้วซุมื้อนี้
จ้ะ นี่ หวก หวกหวกกบเด้นี่ ลูกออด ปัญญางมาเบิ่งบักข้อพี่น้องบัดนี้บักข้อ
แซ่บบ่ค่ะ
บักข้อถุงละยี่สิบบาท อันนี้เป็นผลไม้ป่าหมากไม้บ้านเฮา บักข้อ ร้านนี้เป็นขายอาหารสำเร็จเอาแกงแกงใส่หยังน้อน่ะเอาถุง
แกงใส่หนัง
เอาถุง เอาถุง แล้วก็บักข้อถุงหนึ่งนำ บักข้อไปกินส้ม
เอาอีกอยู่บ่ค่ะ
เอาค่ะ
เจ้าของได้บ่งอแล้วแต่เจ้าของสิย่างหนี
อันนี้ก็เป็นของหวาน ต่างๆค่ะ ร้านขาย ร้านขายกับข้าวสำเร็จมื้อนี้เพิ่นมีแต่แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กใส่หนังถุงละยี่สิบบาทเนาะ
ถุงละสิบบาทค่ะ
ถุงละสิบบาทว้ายพี่น้องถุงละสิบบาท นี่ ของหวานกับสิบ แกงขี้เหล็กใส่หนังถุงละสิบ